ท่านระโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาขอพูดถึงกสินรวมคำว่ากระสินรวมนี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษจะหมายถึงว่าผมจะพูดถึงกสินทั้งสิบอย่างเออกสินทั้งหมดมีสิบอย่างนี้กันก็คือหนึ่งปฐวีกสินการเพ่งดินสองอาโปกสินการเพ่งน้ำ สามเตโชกสินการเพ่งไฟสี่วายโยกสินการเพ่งลม <c oughs> แล้วก็ห้านีเลกสินการเพ่งสีเขียวหกปิตกากสินการเพ่งสีเหลืองเจ็ดโลหิตกสินการเพ่งสีแดงแล้วก็แปดอาโลกสินการเพ่งสีขาว เก้าอขอโทษแปด 8. โอทาตะกสินการเพ่งสีขาวเก้าอาโลกสินการเพ่งความแสงสว่างสิบอากาศกสินเพ่งอากาศ <c oughs> สำหรับการเพ่งอาศินนี่ต้องอยู่ในสภาพอันเดียวกันกับอธิบายที่มันแล้วถ้าจะหาแนวการพูดกันให้มากๆ แล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจ <c oughs> นี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมรรคแต่ก็บอกว่าถ้าจะแผงดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้ แต่ว,ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทําแบบนั้นที่ผมทํากันมาเนี่ยผมไม่ได้ทาแบบนั้นแล้อว,ว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทำแบบนั้นถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่งเท่าแป้งเท่ากนได้ขนาดไม่จํากัดนี่ก็ลืมตาหลับตาลืมตาดูอย่างดูเช่นเดียวกับดูไฟของพระลูกชาย เึ่งดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทองคือไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษเอาแบบของพระพุทธเจ้านั่นถูกต้องแล้วเมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสินแล้วก็ดูดินปฏิบัติในเตโชกสินแล้วก็ดูไฟสำหรับไฟนี่ก็ไม่กันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดา ไม่ใช่แช่อะไรแต่ต่างไปกว่าน,นี้ดูปเปลวไฟไอ้ปเปลวเรียกว่าดูเฉพาะเนื้อไฟอย่าไปเอาฟันควายเนี่ยอะโปรสินีนผมก็ใช้กสินสเอาน้ำมาใส่แก้วบ้างเอาน้ำมาใส่ขันบ้างดูนั่นก็ไม่มีอะไรบางทีเว้นัน่งอยู่ที่สะพานนา้ำเห็นน้ำไหลผ่านหน้าม,มาแล้วก็ดนูน้ำอย่างนี้มันก็ใช้ได้ ล้ว,วายโยกสิง์กระดูการไหวไปไหวมาของยอดไม้ก็เอาจับนิมิตยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลมในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็นสําคัญการไหวไปไหวมาของบองยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกสิงอดินไม้ <c oughs> สิงคสเมื่อกี้อาปูวายโยเห็นจะจบแล้วสิน,นะ กระสินดินกระสินลมกระสินไฟกระสินน้ำนี่จบสี่กระสินแล้วแล้วก็มาสำหรับกระสินสีเขียวเราก็นั่งมองดูสีเขียวกระสินสีเหลืองแล้วก็ดูสีเหลืองกระสินสีแดงแล้วก็ดูกระสินสีแดงกระสินสีขาวแล้วก็ดูสีขาว เอาไอ้สีขาวผมก็ติดกระสินไปเรื่อยถ้าดูสีตามนั้นตอนนี้อากาศกระสิน้นก็ดูอากาศแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักจะไปหานโยบายพูดกันให้มากแล้วก็มีคัดเศษมากๆ คนจะต้องศึกษาเกากับสิงกองใดกองหนึ่งก็ต้องซื้อค่าเสดอันหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยของผมผมไม่ต้องการให้ชาวบ,บ้านเสียสตางค์มากถ้าผมทําแจกได้แต่ผมจะแจกเสียให้หมดไม่อยากให้ใครเสียเงินเลยแต่เมื่อเอินทุนมันไม่มีถ้าทุนมีจะทําอย่างนั้นตั้งใจเดิมหรก็แบบนั้นแต่ไม่ทราบว่าความตั้งใจของผมมันจะสงความปรารถนาหรือไม่ เป็นอันว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตที่ปรากฏกับพระลูกชายในช่างทองคือนิมิตจริงๆที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงเขาตามสิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวที่ะน้อยดันน้อยแล้วก็เป็นสีประกายพลิก นี่ผมจะมาธิบายมากคนแนวทางองค์สมเด็จพระพุทมีพระพ่าจ้าที่นํามาแนะนําไว้มีอยู่แล้วถ้าปรากฏว่ากาสิงของท่านเป็นแบบกายพลิกทั้งตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในช่างทองก็สแสดงว่าจิตของท่านเป็นฌานที่สี่ตอนนี้ท่านก็พิจารณาในในวิปัสสนาภาวนา หรือว่าพิจารณาไปด้วยพิจารณาไปที่จิตใจมันเลื่อนลางถ้าจะฟุ้งซ่านก็หันเข้ามาจับกระสินใหม่จะเป็นกระสินกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับทุกกองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทากองนั้นได้ทิ้งชามสี่ก็ใช้พิจารณาตามนั้นเมื่อจิตเลื่อนไปก็จับภาพนิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวมีอารมณ์คล่องมีจิตเป็นเอกาตอารมณ์ อาราไม่วกแวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมากมีความแหลมคมถ้าปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันเข้ามาใช้พิจารณาต่อไปทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมากันได้ชานสี่แล้ว มันได้ชั้นสี่แล้วถ้าใช้วิปัสสนาญาณเชื้อริยสัตว์เป็นตน้นหรือพิจารณาขันหา้าเนื้อพิจารณาในวิปัสสนาญาณเก้าก็ได้ตามใจชอบเนื้อพิจารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับนนุสติเนสุปกรรมฐานอาหารเรปริกูใสัญญาเจตุธาปถานสี่ในยาในมาหาสติสติประฐานก็ทําได้ทุกอย่างส่วนแล้วแต่ใจของเราต้องการ ให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ดีให้ได้แม้ื่อเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสําคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกิดอีกเท่านี้มันก็จบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐานเชื่อจบกิจในพระพุทธศาสนาก็มีอะไรไม่ยากในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยาก ถ้าขืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นอาเป็นการทําลายศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคยาวไม่เกิดประโยชน์นี่แนวทางปฏิบัติในกระสินทุกกองให้ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติกระบอชายในช่างทองอย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรักเพื่อผลไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธ ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ก็จงปฏิบัติตามนี้ทำกรสินทั้งหมดให้ได้ฌานสี่ทั้งหมดอย่าลืม <c oughs> ว่าทํากรสินทั้งหมดนี้ให้ได้ฌานสี่ทั้งหมดเมื <c oughs> ่อทรงฌานสีจ่จงคล่องก็ต้องคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตาม ดูแนวปฏิบัติในพิญญาหกความจริงปฏิบัติอภิญญาหกนี่ลำบากกว่าลำบากกว่าการปฏิบัติไม่สมาบัติแปดแต่ถ้าว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหรันต์เพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กระสิงกองเดียว <c oughs> หรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กระสินกองเดียวถ้าหากว่าเราจะทําให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กระสินแปดอย่างแต่สําหรับความรู้สึกของผมเห็นว่าควรใช้หมดทั้งสิบอย่างมันไม่ใช่ของยากความจริงเป็นของง่ายเราทํากระสินกองใดกองหนึ่ง หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นชานสี่แล้วที่หลังเราก็มาจับกระสินอีกอย่างอีกเก้าอย่างใช้เวลาอย่างและไม่เกินสามวันเราก็มีความคล่องในชานสี่เพราะว่าสินกองน,นั้นนสิบเก้าเออเก้ากองเก้าสามยี่สิบเจ็ดเป็นอันว่าหลังจากที่เราทำกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งชํำนาญให้ชํำนาญจริงๆ นึกขึ้นมาเมื่อไรจับชันสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสองอะไรก็ตามสลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการเมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆเมื่อคล่องกันจริงๆแล้วต่อไปแล้วก็จับเวลาคล่องในให้คล่องคลองแรกให้มากให้ทรงตัว ทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นให้เป็นไปตามอัธยาศัย <c oughs> ไม่ใช่สักแต่เพยียงว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมาบางทีก็ยังเห็นภาพได้ขนานแสนนานแช่เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างนี้ใช่ไม่ได้มันต้องได้ทุกขณะจิตกําลังกินอยู่กําลังเดินอยู่กําลังคุยอยู่กำลับเพิ่งตื่นใหม่เห,หนื่อยมา แสนจะเหนื่อยร้อนกน็ร้อนกายก็ลำบากสามารถจับนนมิจฉาสินได้ทันทีอย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ชื่อว่าคล่องคล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจเวลาเราหายใจนี่เราจะให้ใจเมื่อไรก็ได้เรียกว่าไม่มีคลมหายใจเป็นปกติชั้นใด อารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงฌานก็ทรงฌานได้เป็นปกติเหมือนกับลมหายใจนที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไปไปอดไปอ้อไปอดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้แล้วก็มันเป็นของทำไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทำได้จริงๆเป็นของไม่ยากื่อคล่องอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกองอื่นๆทั้งทีอย่างอื่นๆอีกเก้าอย่าง เป็นของง่ายอย่างชาสามวันก็เข้าถึงชานสี่มีครอมมีความคล่องเท่ากันสามวันนี้พมกล่าวว่าอย่างช้านะแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกันวันละเก้สามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียวเพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกับคนกินข้าวเรากินข้าวกับน้ำพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกับต้มยำ เปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกิขกปนกข้าวกับผัดเปลี่ยนไปกินข้าวก็อะไรก็ตามมั่ก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกันนี่ปกติเป็นอย่างนี้มาคล่องอย่างนี้แล้วไปที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ก <c oughs> ็เลยพูดกันไปเสเลยเป็นของไม่ยากแต่คําว่าไม่ยากนี่ผมไม่ได้นะเวลานี้จะมาถามเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชผมไม่มี <c oughs> แกแล้วออกฤทธิ์ไม่ได้ถ้าจะถามว่าเดิมออกฤทธิ์ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันผมจําไม่ได้เวลานี้ถ้าผมจะตายใครจะฆ่าผมตายฤทธิ์ผมก็ไม่มีผมก็ตายพ้นือว่าเรื่องความตายเป็นของธรรมดาตายเมื่อไรหมดทุกเมื่อนั้น,น,นบางคนจะไปคิดว่าถ้าใครเขาจับไปเขาจะฆ่า,ค,าคนจะเหาะหนีผมเหาะไม่ได้ พราะหายตัวไม่ได้เวลานี้ผมทําอะไรไม่ได้หมดไม่ใช่เวลาที่ทําแล้วก็ทําไม่ได้แล้วใครฆ่าอะไรก็ตายเมื่อนั้นหมดเรื่องหมดราวเป็นของสบ,สบายๆวิธีจะเล่นนี้เขาบอกว่าให้ใช้วิธีอดีฐานจิตให้เกิดผลตามฤทธิ์ที่เราจะต้องการท่านบอกให้ทำดังนี้ขก้นหนึ่งเข้าชานสีก่อน เข้าชานสี่ในกระสิงกองใดกองหนึ่งแล้วจากนีต้องการเล่นฤทธิ์แบบไหนถ้าเราเข้ากองนั้นเ <c oughs> มื่อออกจะฌานสี่แล้วอดิฐานว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วเข้าฌานสี่อีกออกจากฌานสี่แล้วอดิฐานพักอีกครั้งหนึ่ง <c oughs> สิ่งที่เราต้องการจะสงความปรารถนาเนี่ว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทากันแบบนั้น แต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่างไม่ผับเดียวทําเป็นเลยตามนั้นไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าชานันสีออกชนันสีนึกนึกแล้วก็เข้าชานันสีแล้วก็ออกชั้นสีแล้วก็นึกนี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึกอย่างที่ผมเคยเขียนไว้ว่าฝึกเล่นฤทธิ์ต้องการน้ําแข็ง ก็น้ําใส่ถ้วยมาเข้าชานสีแล้วออกชานสีอดีฐานคอยน้ําในถ้วยนี้แข็งแข็งขนาดไหนก็ตามใจเราเนึกก็เข้าชานสีใหม่ออกจากชานสีอดีฐานให้น้ํานี้แข็งจิตทรงอยู่ในชานสีเอานิ้วจิ้มลงไปมันก็แข็ง <c oughs> เห็นสีขาวแล้วต้องการเป็นสีเหลืองหรือสีทองก็ใช้ปิดก,กะศกสินกสินสีเหลืองเพ่งภาพสีเหลือง ความจริงมันกับแมปเดียวแล้วก็คล้อยภาพให้สีนี้เป็นสีเหลืองนี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทองนี่มีทีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากทําให้มันคล่องที่กองใดกองหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าอย่าสักดิ์วทธรรมในพวกสักดิ์วทธรรมนี่โอปัตถะปรมะนี่ผมไม่เอาด้วย แล่ราจงอย่าลืมว่าถ้าเราเราพิจรารณากระสิ่งกองใดอยู่ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันทีนี่เป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยาก <c oughs> สำหรับการเนรมิตกระสินในละกองมีริขิตคนในอย่างาเช่นกราสิ่งก็กปฐวีกระสินงก็ก๊าินดินดินนี้มีสภาพแข็ง ในก็สามารถจัดดินนมิตให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งกนหนไหนก็แข็งได้สำหรับอาโปกสินเป็นกสินกระสินอ่อนอาโปกสินนี่ของแข็งละธิษฐานให้อ่อนได้ที่ไหนไม่มีนม้ำอธิษฐานให้มีน้ำได้ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาโปกสินเหมือนกันถ้าอาโปกสินอธิษฐานให้ฝนตกฝนก็ตก <c oughs> น้ำมีน้อยแต่ทำให้น้ามากก่อนได้มันก็ได้ทุกอย่างไม่แหนะแปลกตั้งแบบเตโชกสินนี่ทําให้เป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้ทําให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้แล้วก็เตสาหรับ,บเตโชกสินนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพยกุยานเป็นสมุดถ้ายของทิพยกุยานเห็นภาพต่างๆได้มีความเห็นภาพต่างๆคล้ายกับตาทิศ สำหรับวาโยกสินนีลมนิเบาทำกายให้กายให้เบาลอยไปอากาศได้ที่ว่าหาะน,นั่นเองรู้ที่ไว้รู้อาการไวจะได้ใช้ถูกสำหรับนีรกสินสีเขียวทำสถานที่สว่างสว่างให้มืดได้ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้วิตกรกะสินเป็กสินสีเหลือง แล้วก็สามารถจะนงมิตรสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้ <c oughs> อย่างนี้เขาเคยเล่นกันนี่พูดว่าเขาเคยเล่นกันนะไม่ใช่ผมต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแผลบเดียวต้นไม้กลายเป็นทองคําทั้งต้นเป็นดินทั้งจุดปจุดใหญ่ตามที่ใจนึกถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคํา แต่ถ้าว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคําแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคําแล้วถ้าใยาแข็งแบบทองคําต้องเข้าต้องใช้ปฐทวีกสินช่วยให้แข็งเหมือนทองคําเราจะวิสูตรได้เลยว่ามันเป็นทองคําแท้ชะเป็นทองคํากี่เปอร์เซนต์ก็ได้แต่อย่าไปทำอย่าไปทำอย่างนี้ไม่ดี เขาเทัเขาสร้างกันไว้ยุบสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรรคผลถ้าไปเล่นซุกซนนี้ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใช้ผลได้ตามนั้นสำหรับโลหิเตเรสินสีแดงก็อธิฐานให้เกิดเป็นสีแดงในตามความประสงค์โอทายเตอรสินสีขาวเรีเกกล่าวว่าสามารถทำที่มืดๆให้มีแสงสว่างได้ ว่าทำสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้โดยถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทำให้เป็นแสงสว่างได้อย่างวายโยกสินนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถ้ำตามผามถา้ำน้าอากาศมันน้อยเขาก็ทำให้มันมีลมพัดผ่านอยู่สเสมอเสมอมีมีความสุขมีความสบายสำหรับโอทาเตกสินนี่ก็เป็นสมุดฐานของทิพย์กุยานเหมือนกัน ถ้าทำเข้าแล้วก็ใช้เป็นพื้นฐานให้เกิดทุกขุยานได้ <c oughs> สำหรับอาโลกสินเป็นกะสินแสงสว่างสามารถจะในมิตรรูปหรือว่าวัตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างสวัยได้เราทำที่มืดให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่าโอทายตะกสิน ถ้าสิงกองน,นี้ก็เป็นกำลมสินที่เป็นพื้นฐานให้เกิดทิฏฐิจุฬยานเหมือนกันและก็เป็นพื้นฐานสร้างทิฏฐิจุยานโดยตรงสำหรับอากาศกสินสามารถทำจิตให้เห็นของที่ปกปิดอยู่ย่ของมีอยู่ในหีบในกล่องในหอ่อในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการจะเห็นก็ใช้อากาศกสินช่วย เนื่อว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเครื่องปรับอากาศเสียอากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเย็นอากาศมันเย็นจัดแล้วก็ปรับให้มันร้อนอากาศไม่พอก็ปรับอากาศให้พอดีตามความต้องการที่เราต้องการเป็นอนันว่าการ์เนทั้งสิบอย่างนี้ทำริ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่าัิญ,ญาหก เมื่อสองญญาหกก็มีมีสแสดงธิ์ได้มีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์ม่ก็ได้ทุกอย่างแต่ไดาว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่อง <c oughs> แต่พวกท่านหลายยังหนุ่มอย่างสาวกันอยู่เพราะว่าหนุ่มสาวก็หมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัติที่กล่าวไปทีก็เรียกว่ายังใหม่อยู่ก็ได้ถ้าอยังหนุ่มอย่างสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลง เล่นแล้วก็อย่าหลงอย่าท่านงตนว่าเป็นคนดีการทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลก,กีวิสัยยังไม่มีอะไรที่จะดีพิเศษดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรมโลปเกจตพระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ท่านลงในความดีในที่สุดก็มีความอักตัญโยไม่รู้คุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตายปลงไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปฟรมก็ไปลงอาวจีมหานรกซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพลิดเพลินอยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไปเพืออเป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดินคนที่เก่งในพิญญาสมาบัติแล้วก็เพลิดเพลินอยู่ในพิญญาสมาบัติ มีความท่านงตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐอย่างนี้ท่านถือวว่าเป็นผู้เป็นอะไรท่านถือวว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมณธรรมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสดีอะไรเพราะเพราะว่าตัวเองในะยังไม่ได้คนนรกยังอยู่ในขอบข่ายคนนรก แะ่นั้นหากว่าท่านนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข์ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายของในช่างทองพระลูกชายเขาในช่างทองไหมท่านทํำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนต่อนจะต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหมผมได้เคยพูดแล้วว่านักปฏิบัติพระกรรมฐาน ที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหนท่านไม่ย้อนถอยหลังโลกพูดและพู่ปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลังพูดไปยังไงเขาจาแบบนั้นนั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการ ฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านทั้งหลายจําไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสําหรับในสมณธรรมกือว่าเลวเกินไปสําหรับพระพุทธศาสนาถ้าเราพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจําไม่ได้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจอธิษฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกขุมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนา ถ้ท่านพโยคาวจรทั้งหลายเวลาที่แนะนำกันเรื่องกระสิงก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านพโยคาวจรที่ท่านที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบตามระบบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี